สวัสดีครับ มื้อนี้พาหลานน้อยมาเที่ยววัด <laughs> บ่ได้นัดถ่ายกล้องกันได้เด้อพี่น้อง กับหลานน้อย <laughs> ยามแลงแล้วนะครับนะพี่น้อง หลานสาวหลานชายมาเบิดอันนี้ครับนะ พามาชมวัดนะครับเด้อ อันนี้พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์ของเก่าไว้นะครับเนี่ยเนาะ ตรงนี้นะทางเข้าชมนะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง สวยงาม ตกแต่งได้อย่างดีมากแนวทางนะครับ <laughs> เข้าได้สองทางสามทางเลยครับ วัดนะ รอบทิศนะครับ มีชมทุ่ง มีชมหลายๆนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ อยู่ในประเทศไทยนะ สวยงามมากๆนะครับ โป่งลางนะครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศนะครับนะ ร่องน้ำ คือร่องน้ำ อาจจะ เอ๊ะ สวัสดีครับ ไวโฟน สวัสดีครับ บรรยากาศนะครับเนาะ สวยๆนะครับพี่น้อง 6 โมงเลยเดี๋ยวนี้ครับ มืดแล้ว ยามมืดแล้วพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นกฤษณากันนะครับเนาะ ต้นจันหอมนั่นแหละเนาะ มันมาผมเอาถือป่ะ ต้นจันหอมเนาะ หลานน้อยม่วนหลาย เดี๋ยวรอน้อง เดี๋ยวน้องให้ น้องอยากได้ เดี๋ยวน้องให้
พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า
บรรยากาศนะครับ ร่มรื่นมากๆเลยพี่น้อง พาชมนะครับเนาะ เลาะ คนสวนก็แต่งอยู่ทุกเบิดมื้อเลยครับเนาะ พระสงฆ์ก็หลายรูปอยู่ครับ สามสี่รูปอยู่ เพิ่นก็บ่ได้อยู่ได้เซา ได้ตกแต่งต้นไม้นะครับ ตัดหญ้า ไดหญ้านะครับพี่น้อง นี่นะครับ ต้นไม้เก่าๆต้นแสงต้น ตอไม้ต้นคอยนะครับ เพิ่นสิเอามาปลูกไว้ไปขอน้ำไม้หัวให้ไปนานั่นแหละนะครับน้ำไม้ปลูก นี่นะครับ นี่ก็สิบรรยคนสวนเพิ่นนะครับเนาะ บ่ได้คิดค่าแรงครับ อันนี้สองรายนี่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้อยู่ดอกว่า แต่เพิ่นมาทำด้วย ความ ทำบุญนะครับบ่ได้คิดค่า เข้าวัดจำศีลประมาณนั้นเนาะ ขอชมสวนหน่อยเด้อ <laughs> ขอชมทิวทัศน์หน่อยเด้อยามมื้อแลงบรรยากาศดีจังเลย ดอกไม้นะครับ ห้ามทิ้งขยะนะครับ พี่น้องแต่แฟนเพิ่นรักษาอย่างดีเลยนะครับเนาะ <laughs> หลานหน่อยมานำ มาถ่ายคลิป นี่นะครับ จับน้องดูจับจับ
นอนนอน
ฮะ ยังอยากนอน อยากนอนเหรอบ่ทันอยากนอน บ่ทันอยากนอนน้อง
ที่เขานอน
พาชมทุ่งนะครับเนาะไปชมทุ่งนะจุดชมทุ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> นี่คือจุดชมทุ่งนะครับ
ว้า
ซื้อนะครับที่นี่เนาะก็ให้บ้านเฮานี่แหละออกซอยกันนะครับ ผู้ละ2,000 3,000แล้วแต่ ใจใสใสศรัทธานะพี่น้องซื้อที่ตรงนี้นะครับเนาะ บริจาคเข้าวัดนะครับ เนื้อที่ก็สิประมาณจัก10กว่าไร่คือสิได้อยู่ดอกนะครับนะ10ไร่ยังบ่ได้นะครับเนาะ10กว่าไร่อยู่ดอกพี่น้อง อันนี้คือจุดชมทุ่งนะครับ พี่น้อง บนศาลาชมทุ่งเพิ่นอยู่เพิ่น
ค่อย
นะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ชมคลิปให้เนาะ